ลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้เวลารวยทรัพย์ขยับขยาย มั่งคั่งและรับโชคใหญ่ สวัสดีครับทุกทุกท่านชาวลัคนาราศีพิจิก อาจารย์เกตเทวายินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งพลังจักรวาลโหราศาสตร์ไทยครับ ที่จะมาเปิดชะตาชีวิตเจาะลึกทุกแง่มุมในเดือนตุลาคมนี้เลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าเดือนนี้ชีวิตเราจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพครอบครัวครับ วันนี้แหละครับจะมาไขคำตอบให้ทั้งหมดเลยนะครับพร้อมเดินหน้าสู่ชีวิตที่ดีขึ้นถ้าอยากรู้อย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียวนะครับเพราะคำทำนายอาจซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะพลาดสิ่งดีๆไปครับและถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงใจหรือได้รับคำตอบที่ตามหาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจหรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับเมื่อพร้อมแล้วไปเปิดดวงของเรากันได้เลย ก็ต้องเริ่มกันที่การเงินและโชคลาภเลยนะครับแหมก็ต้องบอกข่าวดีครับกับชาวพิจิกครับเพราะห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวการเงินครับได้ตำแหน่งปุปุปะปะครึ่งครึ่งกลางกลางยึกยึกยักยักและแถมอยู่ในเรือนมรณะอีกครับก็ไม่ค่อยได้ครับฝืดเคืองมีรายจ่ายเยอะก็ว่าได้เป็นกันไหมถ้าเป็นอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแต่ข่าวดีก็คือจะเริ่มตั้งแต่สองตุลาคมนี้ครับดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าเนี่ยครับย้ายแล้วครับไปสถิตราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่อยู่ในภพสุภะสุภะก็แปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญเนี่ยมีเกณฑ์จะมั่งคั่งขยับขยายรวยทรัพย์รับโชคได้หมดเลยและที่สำคัญสุดๆเลยนะเราจะได้มากได้น้อยเนี่ยอาจารย์เกตเทวาได้ทำคลิปหน้าปกแบบนี้ชาวพิจิกครับดูเจาะลึกถึงวันเกิดดาวพฤหัสบดีตอนเกิดครับเห็นไหมใครยังไม่ได้ฟังไปแปะลิงก์ไว้มุมขวาบนนะครับแตะเข้าไปฟังกันได้เลยเห็นไหมมันจะได้รู้ไงว่าเราจะได้มากได้น้อยในงวดนี้เพราะที่จรมาเนี่ยเป็นดาวจรมันต้องดูดาวตอนเกิดอาจารย์ก็ทำคลิปให้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับภาพรวมคือบอกเลยครับมีเกณฑ์จะร่ำมีเกณฑ์จะรวยครับเงินทองไหลมาเทมามากน้อยขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดนะแต่ถ้าขยันลงมือทำมีเกณฑ์ได้ถ้ามีการ service บริการติดต่ออีกยิ่งดูสุขสดใสนะครับแปลว่าการเงินเนี่ยจะมีมาได้ทั้งจากตัวเราเองได้ทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ทั้งความรู้ความสามารถเห็นไหมดาวผ่านมาจะพบปุตตะด้วยปุตตะแปลว่าลูกบริวารพารวยได้หมดเห็นไหมโอ้โหแปลว่าการเงินนี่สะพัดสุดๆนะครับบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลัง เข้าเข้ากลางเดือนตุลายี่สิบสามตุลาเนี่ยจะเดินมนใช่ไหมแล้วพฤศจิกาก็จะเดินถอยหลังเห็นไหมแต่เดือนตุลาเนี่ยมันเดินหน้าไงแปลว่าเราก็ต้องรีบทำรีบลุยนะครับช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมาจริงๆนะครับเป็นอุดในรอบสิบสองปีอ่ะเพราะนั้นถ้าจะดูย้อนหลังอ่ะประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดช่วงปลายปีแบบเนี้ยก็ได้ตำแหน่งนี้ไปรอบหนึ่งถ้าใครจำได้ลองไปย้อนดูโอ้โหถ้าตอนนั้นได้เยอะนี่ครับคือวงรอบใหม่สิบสองปีไซเคิลพอดีเห็นไหม และบางคนก็จะมีเคสแบบนี้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ช่วยบริหารโครงการใหญ่ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินแล้วบอกว่าเกิดวันศุกร์เห็นไหมก็เกิดวันศุกร์ดาวพฤหัสบดีเป็นมนตรีไงมนตรีคือผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์เห็นไหมได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยหรือเงินก้อนใหญ่รายได้เราจะมาอีกเยอะแยะเลยและยิ่งถ้าคุณเกิดพิจิกนะครับแล้วมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎอีกนะคุณจะรวยมากเพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอาทิตย์กับพระฤหัสเป็นคู่มิตรกันโอ้โหดีสุดๆนะครับเห็นไหมแต่ละคนก็ได้แตกต่างกันไปอ่าเพราะนั้นเงินไหลมาเทมาเงินมาเยอะนะมีลู่ทางมีช่องการสร้างงานต่อกองานใหม่นะได้หมด อ่าหรือจะเป็นดาวการงานการงานก็ดาวอาทิตย์ก็อยู่ในภพ ลาภะโอ้โหไปถึงสิบแปดตุลาเห็นไหมงานก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราได้เงินหรือดาวเกี่ยวกับอสังหาครับบ้านรถที่ดินดาวราหูอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็เป็นคู่มิตรใหญ่อีกก็มีเกณฑ์จะได้อีกโอ้โหดาวจรนี่ดีเยอะเลยนะครับหรือคู่อีกอ่ามีสิทธิ์เปย์มีสิทธิ์ให้เงินเราก็ได้นะครับเพราะว่า คู่อยู่ในเรือนการงานอาจจะเป็นหุ้นส่วน partner ก็ได้แต่พอสิบเอ็ดตุลาคมเห็นไหมดาวคู่ดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหเนี่ยได้จากทุกทิศทุกทางแต่เวลาได้เนี่ยเราต้องทำตัวแบบ ผ้าคีริ้วห่อทองนะครับอย่าเพิ่งไปเอิกกระเลิกอย่าไปโชว์รวยนะครับเพราะดาวอังคารดาวประจำตัวเรายังอยู่ในเรือนวินาศแล้ววินาศนั้นได้อุดมเกณฑ์อีกโอ้โหในทางโหราศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยทำตัวไม่ต้องเอิกกระเลิกได้เยอะแต่ไม่ต้องออกตัวแรงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆเห็นไหมโอ้โหแปลว่าดวงเรานี่ในเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะครับได้เวลาแล้วครับออกจากเรือนมรณะและนาทีนี้ขยันตั้งใจลุยให้เต็มที่บอกเลยครับสุขสมหวังสมใจหมายอย่างแน่นอนนะครับตรงจุดนี้นะอ่าอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะ อ่าส่วนในเรื่องโชคลาภเนี่ยโชคลาภจริงๆคือดาวพุธก่อนแล้วกันดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมีจังหวะฉลับมาครับก็คือยี่สิบสามตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมไงดาวโชคลาภทับตัวเจ็ดวันนี้ก็จะดีมากปังมากเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ถูกเลขที่เกี่ยวกับตัวเราออกเลขเบอร์โทรศัพท์ออกหรือจะเป็นลักษณะติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขายคนกลางนั้นนะและมีมุมจะประสบความสำเร็จเห็นไหมก็มาบวกช่องที่สองก็คืออะไรดาวอังคารครับวันที่อะไรยี่สิบหกตุลาคมครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคในเรือนตนอ่ะในเรือนพิจิกอ่ะเห็นไหมตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภหลังยี่สิบหกตุลาคมไปแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ ยี่สิบหกก็หลังยี่สิบสามอีกโอ้โหมีแต่โชคมีแต่เงินมีแต่ทรัพย์ เนี่ยช่วงนั้นแหละมาเพียบนะครับไม่ใช่ว่ามาตั้งแต่ต้นเดือนนะถ้าเอาหลักใหญ่ใจความเสี่ยงโชคกับผู้หญิงซื้อกับผู้หญิงเลขเกี่ยวกับตัวเราออกเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับนะก็ฝากไว้นะอาจารย์ก็ยินดีด้วย ดวงกำลังจะมานะทั้งเงินทั้งโชคทั้งความสุขความสำเร็จความเจริญโอ้โหเพราะนั้นลุยขยันให้เต็มที่เลยนะครับนาทีนี้อย่าช้าเพราะผมก็ได้ยินมาว่าชาวพิจิกหลายๆคนเริ่มมีข่าวดีมาและไม่ว่าจะเป็นการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรเนี่ยมันเริ่มเห็นเห็นทิศทางอะไรมาแล้วนี่แหละจะเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับอ่ายินดีด้วย ต่อมาครับเรื่องการงานการเรียนโอ้โหการเรียนนี่เด่นมากเพราะดาวเป็นดาวการศึกษาได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพสุภาพสุภาพว่าสำเร็จเห็นไหมการเรียนการเขียนการอ่านอ่านเขียนเรียนสอบติดได้หมดส่วนการงานดาวอาทิตย์มีสองจังหวะจังหวะแรกก็คือช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้ถึงสิบแปดตุลาดาวอาทิตย์การงานเป็นลาภะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะมีงานเป็นเงินเป็นทองถ้าทำงานประจำก็มีงานมากงานเยอะแต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็ซื้อมาขายไปโอ้โหสนุกเลยรวยบอกเลยนะครับแล้วอยู่บ้านดาวพุธก็ต้องติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขายคนกลางในหน้าเยอะๆพูดเยอะๆ present เยอะๆแล้วจะดี ใช่ไหมแต่พอหลังสิบแปดตุลาครับดาวอาทิตย์ การงานไปอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเป็นนิดเอาแล้วรู้เลยงานเบื้องหลังงานแก้ปัญหา นะครับจะมีเข้ามาเยอะงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยงานแดนไกลต่างประเทศนี่ก็จะมีเข้ามาหรือมันจะติดติดขัดขัดคุกคุกคักคักหน่อยหรือเราไม่ค่อยได้ทำงานลาพักร้อนบ้างอะไรบ้างได้หมดนะครับใช้สิทธิ์ได้เลย นะแล้วเดี๋ยวพอกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วก็งานก็จะมาโดดเด่นอีกรอบนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะครับดาวอาทิตย์ดาวการงานอยู่บ้านดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวบ้านคู่มิตรกันนะครับและดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือน ลาภะพอดีหลังสิบเอ็ดตุลาโอ้โหแสดงว่าชัดงานเป็นวินาศแต่วินาศนั้นเป็นลาภะให้กับเราก็แปลว่าอ๋อเราไปอยู่เบื้องหลังเราไปแก้ปัญหาเราได้รับบทบาทใหม่ใช้ไรกว่าเดิม นี่ก็ไปทำหรือใครที่กำลังมีเรื่องมีราวก็อย่าไปไฟมากหลังสิบแปดตุลาเดี๋ยวจะไม่ดีนะครับนะหรืองานเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อันนี้ยังโดดเด่นจะซื้อจะขายหรือจะปรับจะเปลี่ยนก็ได้นะช่วงนี้ปรับเปลี่ยนงานมีสิทธิ์เลยนะเพราะดาวอังคารเห็นไหมวันที่ยี่สิบหกตุลาก็โดดเด่นดาวประจำตัวดีมากแต่ก็ระวังหน่อยไปเจอกับดาวพุธมันจะระวังเรื่องคำพูดเจรจาติดต่อ นะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าปากแซบปากเจ๋ว ปากดีปากแรง ไม่ได้นะครับต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักนะยิ่งดาวอังคารเห็นไหมดาวประจำตัวเราไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนซอฟๆเบาๆไม่ต้องพูดเยอะยิ้มเยอะๆเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเอง นะแล้วพอเป็นเป็นเทวีโชคเดี๋ยวเราก็จะได้ยิ่งใหญ่หรือจะได้งานมาแบบเบิ้ลๆเลยหลังยี่สิบหกตุลามีงานเข้ารัวๆเนี่ยได้หมดโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้เห็นไหม ขยันด้วยนะกลัวจะขี้เกียจไม่ใช่อะไรเพราะว่าดาวตัวเองเป็นวินาศไงเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่อยากทำอันนี้ไม่ไม่ไหวไม่ได้ต้องขยันต่อแล้วพอยิ่งเข้าวันที่ยี่สิบหกตุลามันจะมีแรงฮึดแรงส่งอะไรก็ไม่รู้มาจาก inspiration ทำให้เราประสบความสำเร็จความเจริญโอ้โหและที่สำคัญดาวอังคารไปเล็งกับดาวเกตอีกเซนแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นออกตรงหรือลางสังหรณ์ในทางธุรกิจ business อะไรเราได้หมดเลย อะไรดีก็ทำอะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำนะครับหลังยี่สิบหกตุลาเห็นไหมเอาไปช่วยในงานได้วางแผน forecast ในงานต่างๆได้หมดเลยนะครับตรงจุดนี้ นะก็ฝากไว้ด้วยอ่าและที่สำคัญครับท่านนี้ครับมาดูดวงกับผมครับอาจารย์เกตเทวาเมื่อเดือนสิงหาดูละเอียดมากไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคและเลขนำโชคด้วยนี่เห็นไหม และบอกละเอียดยิบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะคือมีรีวิวเยอะครับก็จะทยอยมาอัปเดตเพราะนั้นให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าใครที่อยากมาดูดาวตอนเกิดกับอาจารย์เกตเทวาหรือกับผมเนี่ยรับรองอารมณ์แบบนี้เลยไม่เร่งไม่รีบละเอียดนะครับอยากได้ไหมครับสแกน คิว อาร์ Code ครับหรือแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าหรือเคยดูกันมาแล้วมาดูรีวิวซ้ำกันได้เลยดาวเปลี่ยนเคลื่อนย้ายมันจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่อ่ามาดูกันนะครับก็จองมาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ดูหรือบางคนก็ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ดูแล้วหรือถ้าติดก็ไม่ลิฟต์ครับเลื่อนจนกว่าจะได้ดูโอ้โหเพราะนั้น flexible แบบสุดๆแล้วครับยินดีครับปวารณาตัวเองมาแล้วนะครับประสบการณ์มากกว่าสิบปีมั่นใจได้เลยดูแบบนี้แหละเหมือนที่เราฟังอยู่นี่แหละแต่ลึกแต่ละเอียดกันไปเลยนะถ้าพร้อมจองมาได้เลยครับ ต่อมาครับในเรื่องของ ความรักและครอบครัวครับ อ่าดาวดาวศุกร์และการเป็นดาวตัวแทนเรื่องคนรักคนรักเนี่ย ตอนนี้อยู่ในเรือนกัมมะโอ้โหช่วยเหลือเกื้อกูลในงานได้ดีเสร็จแล้วหลังสิบเอ็ดตุลาก็ไปอยู่ในภพ ลาภะโอ้โหคู่สายเปย์อะไรแบบนี้นะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดก็ระวังแฟนป่วยแฟนเจ็บด้วยหรือบางครั้งก็พาคู่ไปทำบุญได้เลยเพราะดาวเกตดาวแห่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในเรือนปัตตานินะแปลว่า เราจะ ทำบุญกับคู่หรือคู่พาไปทำบุญเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีอ่าได้หมดหรือบางทีจะมีเขาเรียกเทพอุ้มส่งครับในทางโหราศาสตร์เรียกเทพอุ้มสมก็คือจะฝันแปลกๆมีอะไรกับใครสักคนก็ไม่รู้นั่นแหละคือเทพเทวาแหมเห็นเราสวยเราหล่อก็อยากได้ก็จะฝันอะไรแนวๆเนี้ยเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาเนี้ยได้แล้วดูนะดาวอังคารนี่นะเป็นดาวกระเฮี้ยนกระหือรือยี่สิบหกตุลาคมก็มาทับตัวเราเล็งกับดาวเกตโอ้โหนี่ก็มาแนวนี้ก็ได้มีอะไรกับ เทพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะแปลงร่างมาในฝันในนิมิตเราอ่ามีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ หรือคู่เรานี่แหละอ่าหรือได้คู่ก็ได้คู่ตามบุพเพสันนิวาสก็ได้ช่วงนี้เจอคู่ก็ถ้าเป็นคนโสดนะจะเป็นลักษณะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตต่างชาติอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมดเพราะดาวคู่ได้ตำแหน่งเป็นนิจแต่เปเราครับ support เราเกื้อกูลเราได้เป็นอย่างดีและตัวเราก็เป็นเทวีโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเองนะครับแต่ว่าเป็นเทวีโชคเนี่ยเป็นผู้หญิงไงดีลกับผู้หญิงเยอะๆได้เลยหรือจะทำอะไรที่ดู soft ๆแต่งกายแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเน้น service บริการหรือมีนะเมตตามหานิยมหรือช่วงยี่สิบหกตุลาทำน้อยได้มากก็ได้เช่นเดียวกันนะโอ้โหมีแต่มุมดาวดีๆเยอะเลย ยินดีด้วยนะแต่ถ้าไม่ดีก็ฝากเรื่องคำพูดก็ได้เพราะดาวพุธเป็นวินาศเห็นไหมตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาเนี่ยคิดพูดอ่านเขียนดีๆระวัง เรียกอะไรนะระวังคอมโทรศัพท์หายแห้งซ่อมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องครอบครัวก็ต้องบอกว่าดีครับเพราะดาวราหูเป็นดาวเกษตราธิบดีอยู่ในภพพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นไม่กินได้บ้านใหม่รถใหม่หรือได้เงินเยอะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเก็บไว้ได้เลยสร้างความมั่นคงมั่งคั่งโอ้โหเรื่องนี้มีแต่เรื่องดีนะหรือได้รับสมบัติได้มรดก เนี่ย สดใสนะเรื่องตรงนี้โดดเด่นอ่าไม่ต้องกังวลเลยหรือบางคนก็เป็นเหมือนคุณตุ๊กรัตดานี่ครับดาวพฤหัสเดิมอยู่ในภพพันธุไงก็อยู่กับสามีได้เลยได้ทองได้เงินได้จากแฟนแม่นมากเห็นไหมเนี่ยหรือเราจะได้จากแฟนก็ได้เพราะดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะเออดาวคู่อยู่ในเรือนลาภะแหมก็ยินดีด้วยกับชาวพิจิกนะดีหลายเรื่องแล้วนะการ การเงินเนี่ยดีสุดๆเลยอ่าการงานก็ลองลงมาเรื่องความรักก็ดูสดใสเรื่องครอบครัวก็ ดีๆนะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพอันนี้เราคงต้องดูแลกันเยอะหน่อยเพราะว่าดาวอังคารดาวประจำตัวไปเป็นปุปุปะปะอยู่ในเรือนวินาศแล้วอยู่ร่วมกับดาวพุธอีกระวังคำพูดระวังเป็นแผลในช่องปาก นะครับตรงจุดนี้ได้หมดเลยนะ และที่สำคัญก็คือ หลังวันที่ยี่สิบหกตุลาหายป่วยหายเจ็บหายจน ดีหมดทุกอย่างได้สุขสมหวังสมปรารถนาได้เลยนะเพราะเป็นเกษตราธิบดีเทวีโชคเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวได้โชคสองเด้งเฮงสองต่อทำอะไรก็เบิ้ลก็ดีไปหมดยื่นเฉยๆเขาก็รักโอ้โหเลิศมากบอกเลยนะครับตรงจุดนี้อ่ายินดีด้วยแล้วกันนะครับตรงจุดนี้นะแล้วอย่าลืมไปอ่านอ่า รีวิวด้วยนะครับไหนมีความหมายดีทั้งนั้นนะ อ่าสุดท้ายท้ายสุดครับ เลขนำโชคครับห้าสองสี่เจ็ดเนี่ยก็ดาวพฤหัสบดีย้ายก็คือเลขห้าเห็นไหมเพราะนั้นถ้าจะออกในช่วงหนึ่งตุลาอะไรเงี้ยไม่แปลกเลยนะครับ อ่าแล้วมาดูกันนะครับว่าที่อาจารย์บอกไปต้นคลิปนะว่าได้สีมงคลเลขมงคลเนี่ย ดีอย่างไรมาอัปเดตข่าวค่ะเปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์แนะนำก็ถูกเลขท้ายสองตัวเบาๆสามใบในรอบหลายปีเป็นไงแปลว่าหาเงินได้มากขึ้นมีเกณฑ์ได้รับโชคหรือเฮงๆปังๆต่อมาก็คนเดียวกันครับก็เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ใหม่ตามที่อาจารย์บอกก็ได้เงินอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าได้ไปเนี่ยผมบอกเลยจะดีมากนะครับเอาไปใช้จริงนะบางคนได้แต่ก็ไม่ใช้แล้วก็บอกว่ามันนิ่งๆก็ถูกแล้วก็ไม่ได้ใช้แต่ถ้าได้ใช้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเจริญรุ่งเรืองติดขัดก็จะเบาลงนะครับหรือ ดีอยู่แล้วก็ดีได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นอ่ะเป็นการเสริมอ่ะได้หมดนะและบอกเลยครับค่าครูของผมนะครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นใครพร้อมไม่ติดอะไรจองมาได้เลยหรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันดูลึกดูละเอียดดูคุ้มค่ามากแค่ไหนโอ้โหมีอธิบายกันครบนะครับและใครที่อยากได้ภาพรูปดวงนะหนึ่งจะได้รู้ลัคนาไปฟังลัคนาลัคนาแม่นกว่าราศีได้สีมงคลจะได้รู้ว่าดวงเราต้องถูกโฉลกกับสีอะไรนะแล้วก็เอามาเป็นวอลเปเปอร์เมื่อถือมงคลได้อีกอยากได้ฟังตามนี้ได้เลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา